Welcome back นะครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับผมเซอร์ Ruby นะฮะ และนี่คือ Project Zomboid เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่ผมจะมาเล่น Project Zomboid นะครับ และวันนี้ผมจะเปิด map ขึ้นมา ไปทางนั้นมันน่าจะมี สถานีดับเพลิงนะครับ อาวุธเยอะแล้วก็น่าจะดีกว่าแถวนี้นะครับศพเกลื่อนบอกเลยแถวนี้แล้วผมจะสร้าง ไม้ไว้ตีซอมบี้ด้วยแล้วกัน ผมมีตะปูอยู่ปะวะ มีนี่ป่ะ แกะนะครับ แกะกล่องตะปูขึ้นมา แกะผมจะใช้ไม้กระดาน4อันนี้ฆ่าซอมบี้ <laughs> โอ้โห What เยอะจังวะ บุกไปกลางเมืองนี่แหละนะครับ Combat Experience บอกเลยว่า โหด ไม้กระดาน ตอนเราหนักเราก็แกว่งช้านะครับ ไม่เป็นไร ใช้ไปให้มันหมด ทุบเข้าไปด้วยไม้กระดานติดตะปู ตายซะ ตายซะ ถ้ามันเคาะประตูนะเฮ้ย มีกล่องซีเรียลด้วย อยากได้ จะทำอะไรเล่าเมื่อกี้ ผมหยิบเลยได้ปะหยิบได้เฉย ธัญพืชอบกรอบ เคลียร์ตรงนี้ก่อนครับ พวกนักเรียน <laughs> ครั้งก่อนผมโดนกัดเว้ยไม่น่าเป็นซอมบี้นะครับ แค่แผลถลอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหยิบขึ้นมาใช้ใหม่ก็ได้ เรามีอยู่4อันนะครับ Easy boy อย่ารีบ อย่ารีบ ตีมันเถอะ multiple hit ครับ <laughs> ไม้มันยาวไง multiple hit อย่ากัด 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 ตายเรียบเลย <laughs> นักฆ่าซอมบี้ตำนาน ไม้จะพังนะครับโดยใช้มันพัง ลอง นอกจากไม้เบสบอล ไม้บอลที่ช่วยชีวิตผมมาแล้วนะครับ ใช้ไม้กระดานไปก่อนไปแฮก นินจาหรือเปล่าเจ๊ นี่แหละพังเรียบร้อยทิ้งไป แล้วก็ใช้เจ้านี้นะครับ2อัน Oh hello sir how's it going เดี๋ยวนะผมถือ2มือใช่ เจอข้าคาวบอยในตำนาน ด้วยไม้กระดาน <laughs> ไม้กระดาน OP ลงจอดรถ Oh no เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เดินกัน เราเหนื่อยเว้ย เริ่มหมดแรงไง Oh dear <laughs> Oh my gosh อย่ากัด ไม่ตายอีกทีวะ Oh my god ผมเหนื่อย เริ่มตายกันละ Oh dear <laughs> เหนื่อยจะหมดแรง ตีไม่โดนด้วยโอ้เกือบโดน อย่าเข้ามาใกล้ อย่าอ้าย อะไรวะไปแบบนี้ตลอดเลยอะครั้งก่อนก็เป็นอย่างนี้มาเด เราสู้ถึงจะเหนื่อยก็ตามที อย่าป้าอย่ากัดไม่เอา ที่ตายเนี่ยเยอะจัด เฮ้ยไปไหนเนี่ย ไอไม้พังด้วยครับทิ้ง หยิบสองมือ เดินไป เหนื่อยเหนื่อยมากด้วยตอนนี้ ผมถอยมาไกลมาก อย่ากัดไอ้ป้านี่ละ ถ้าไม่ใช่ multiple hit ผมน่าจะตายไปแล้วอะ อย่านะป้า โอเค ถอยมาถึงรถ <laughs> โอ้เดีย ขึ้นรูปปอดละ ด้วยความเหนื่อย โอ้เดียเอาตีอะไรวะน่ะ เออ ป้าโอ้โหเหนื่อยมาก รู้สึกหิวด้วย Oh my god โอเค <laughs> กลับมาที่เดิม สร้างอาวุธเพิ่มนะ มีอะไรกินบ้างแถวนี้เบียร์ขวดหนึ่งครับกินเข้าไป เออ <laughs> comeback ที่เดิมให้ตายเถอะยังไม่ถึงไหนเลย ผมจะเข้าบ้านหลังไหนวะสรุปทางซ้ายนี่แหละสักหลังนี่แหละครับ ดันเจอพวกบ้านนี่พอดี มานี่ เจ้าแว่น หัวส้ม ตายเรียบร้อย แผนที่โรดวูด อ่านนะครับแล้วก็ปิดไป มันน่าจะขึ้นแบบให้เรา แง่ละนี่ไงมันจะมีตรงนี้ครับเป็นที่ดับเพลิง ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจผมจะลงมาตรงนี้แหละไปตามนี้นะครับเลาะลงมา ฆ่าซอมบี้ไปด้วย ระหว่างทาง ย้ายเจตกใจหมด มีซอมบี้เดี๋ยวเคลียร์กันมันเห็นผมแหละเห็นมองไกลจังวะ มันมองไกลชิบหายเลย มาได้มาได้ ชีสเหรอ ซอมบี้ที่ไหนตาดี พวกเองนี่เฮงซวยมาก อย่าลุก ผลักออกไปทุบเข้าไป ทุบที่หัว โอเคยังเหลืออีกเหรอ มาดิมาเด้มาเด้ Combat Master อาจารย์ ตีว่าวด้วย โอ้ โอเค เอาอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เรามองไม่เห็นน่ะ อยู่หลังห้อง ซอมบี้หลังห้อง เหนื่อยแล้ว นั่งมาตรงนี้แหละ โอ้โห โอเค เยอะ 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 ทุบเข้าไป Oh no โอเคครับใจเย็นครับเธอวุฒก่อน ใจเย็นมากเดินหนีแบบดื้อๆ ไม้กระดานโอพีมาก เอาเดินลากมาเพิ่มตัวหนึ่ง ทุบเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟปะ โอ้ยทุบอะไรวะน่ะ ทุบพื้น เหนื่อยอีกแล้วโว้ย นั่งก่อนนั่งใส่แมลงด้วย อะไรวะ มาอีกแล้วอ่ะมึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใคร เจ๊หัวเทา ตายโอเค ประเดเจ๊ อ้าวสองตัวเหรอหลบด้วยเบดินจาพวกบ้านี่ จะตีอะไรวะเนี่ย ผมเหนื่อยอีกแล้วอ่ะ เหนื่อยไวจังวะ อันนี้ได้เองเอ้า จะข้ามไปทำไมวะ นี่แน่ <laughs> ไปทุบเขาให้ล้มแล้วก็ เฮ้ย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  ป้าอย่า ทรงผมอะไรของป้าวะนะ พังพอดี ตืบหน้า ทิ้ง อุ้ยสนีค สนีคอะ สนีค ในเมืองซอมบี้เยอะชิบหายแล้ว เอ้ยไม่ใส่เสื้อผ้าวะ ตาย อีกสองตัวครับ ไอ้ทำอะไร เฮ้ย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 จากไหน ผ้าปิดปากเท่ดีนี่ ไว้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  อย่ากัด โอ้โห เกือบละเกือบละเกือบเละละ นี่ลอยหลัง ตายซะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ กินกล้วยกันครับ What is this sound? Oh เห็นไหม Ambush. It's an ambush. Multiple hit ถ้าเปิดไว้ หยุด เยอะและเอง ไม้เบสบอลหน่อยไหม อ้ายจะโดนกัด เยอะอีกแล้วเหรอให้ตายเถอะ ตีไม่เถอะโอ้ย ได้ยินเสียงไก่ปะ เฮ้ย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  อย่ากัด โอ้โห โอ้ยนั่งเลย นั่งเลยครับสูบบุหรี่ด้วยอ่ะ โอ้แมน เหนื่อยอ่อนล้าด้วย ผมวางแผนว่าจะไปค่ายทหารก็จริงแต่ว่า ค่ายทหารมันน่าจะมีซอมบี้เยอะ แบบเยอะเลยอ่ะ ไม่ปกตินะผมเคยลองไปมาแล้วทีหนึ่ง ซึ่งไม่ไหวนะฮะซอมบี้เยอะเกิน ต้องมีปืนไปด้วย ลูกซองสัก600นัดนะ กำลังดี ก็เลยปักหลังเองมันนะ ไม่ได้ ทุบด้วยท่อบอกเลย ตายซะซ่อมพรวนดินก็มา มีนักดับเพลิงด้วยครับจะใส่ชุดนักดับเพลิง บอกว่าทีละตัวยังไงล่ะ มาทำไม2ตัว ไปมาเด้ เอาชุดเองมา ใช้ที่นี่เป็นฐานชั่วคราวนะครับ อันนี้มานี่มานี่จะทิ้งชุดไว้ตรงนี้ <laughs> เอามาฆ่าก็ทิ้งชุดไว้ตรงนี้ครับศพจะเน่าแต่ชุดไม่น่าเสียหายนะครับเพราะว่าเรา ถอดออกมาแล้วยังไงล่ะ มาเนี่ย ยา นะฮะ ละ ต้องหาถุงมือให้ตัวเองด้วย ออกมาทำไมไม่อายบ้านนาละนวลน้อง มาดิ นี่แหละดักซุ่มโจมตี มาอีกไหม ออกมาดิเร็วๆ <laughs> อย่าไปตาย โอ๊ยโอ๊ยไอ้เจ้าบ้า ผลัก ผลัก ทำอะไรให้ตายเถอะ โอ้ย ทีนี้ก็เคลียร์ซอมบี้แถวนี้นะครับแล้วก็หารถ มีรถอยู่สองมีฮัมวี่ด้วยเหรอมีกุญแจป่ะวะ มีฮัมวี่ตรงนี้นี่ไงวะ ถ้ามีกุญแจในฮัมวี่นี่คือ โหดแน่นอนนะครับ ขับไล่ชนซอมบี้หมดเลย ยาวไล่คมอัพอีกแล้ว พวกเองมีกุญแจติดตัวป่ะไม่มี มาเด เราโหดอ่ะไม่รู้ว่า เลเวลเท่าไหร่นะไอ ทักษะการใช้ไม้เนี่ย อาวุธยาวไล่คมเช็คก่อนนะมาดูทักษะเราสักครู่นะครับ บำรุงรักษาระดับ3แล้วสั้นไล่คมจะ4ยาวไล่คม3เราใช้เยอะ สเตลเราจะถึงครึ่งหนึ่งแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอะไรกันเยอะแยะเฮ้ย เอา ได้เลยอยากลองโมโลทอฟมานานแล้ว ไม่ยักกับไม่มันเลยอะเรื่องผมต้องวิ่งอ้อมตรงนี้ไว้ให้มัน <laughs> เบิร์นซึ่งกันและกัน ขอแค่ผมไม่ ไหม้กับมันก็พอ ไอชิบหายแล้วถ้ามันไม่ หันดับเพลิงทำไงวะ นักดับเพลิงทำไฟไหม้วะ สวยละ นี่ถ้าไม่ใช่คอนกรีตนี่คือน่าจะไหม้อะ อย่าออกไปตรงหญ้าก็พอ เมื่อไหร่มันจะตายวะ กินชีสรอแล้วกันครับ ชิวๆฮะชิวๆเราไม่รีบ แต่มันก็คงตายแหละ หรือเปล่า อย่าเข้าไปใกล้ สิ่งก่อสร้างดีวะ สูบบุหรี่นะครับ เรา ชิวๆอ่ะบอกเลย ถ้าผมเดินไปตามถนนมันจะไหม้กันเพิ่มเปล่าวะ จัดไปครับ เริ่มตายกันแล้ว เฮ้ยอย่าไปใส่หญ้าดิเฮ้ย ไม่หญ้านั่นน่ะ อย่า เบิร์นนิ่งกาย โอเคครับ มึงเป็นใครเนี่ย เละเทะครับ โมโลทอฟก็ดีแต่ว่ามันตายช้ามากเลย เราต้องรอแบบ ให้มันเยอะจัดๆอะ แบบเอาให้มันรวมเป็นฝูงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ปาระเบิดโมโลทอฟใส่ แผนดี หาพวก ขวดเปล่าแล้วก็ถังน้ำมัน น้ำมันไม่มีครับเป็นรถสภาพค่อนข้างห่วย ผมเจออะไรบนพื้นวะเมื่อกี้ <laughs> What? Serious? เอ้ากุญแจ ไม่มีน้ำมัน ไม่มีน้ำมัน หาน้ำมันกัน <laughs> ได้รถฮัมวี่เฉย โอเคครับ ไปไกลๆรถสุดที่รักของตูแถวนี้ เช็คกันแหมได้รถด้วยแต่ไม่มีน้ำมันนะหาน้ำมันกัน มีของซ่อมรถพร้อมด้วยเอาไปใส่ไว้ในรถนะครับ ไปหาน้ำมันกับรถที่มันพังแล้วที่เราเดินผ่านมา เดี๋ยวเอาพวกเครื่องสูบลมกับแฉลง ใช้แฉลงครับประแจใส่ไว้ในหลังรถนะครับเผื่อได้ซ่อมมัน ถ้าผมเผื่อใช้ในการ เฮ้ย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  ใจเย็นเจ๊ใจเย็นเอาน้ำมันก่อน ถ่ายน้ำมันคันนี้ครับ ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยพวกเวร มาหอนด้วยครับ ถ้าถึงขับขันจริงผมใช้ลูกโม่ยิงเลย ไม่เป็นไรหรอกไม้เป็นบอลเราโหดเฮ้ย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  ดอก <laughs> สุภาพหน่อยครับ มาค่าโหดอะตอนนี้ ไม้เป็นบอลคราฟเองด้วย จะพังหรือยังเนี่ยใกล้แล้วครับซ่อมด้วยเทปกาวเดียว มีกะมาเด้มาเด้โหดอะบอกเลย จนกลัวตัวจะเหนื่อยแบบ เหนื่อยจริงๆอ่ะเริ่มอ่อนล้าไม่เรียกว่าเหนื่อยครับ ไม่ต้องลุก สวัสดีครับ เละ มาโอ้โห อย่าเยอะ คุณตำรวจ เราโหดรู้เปล่าคุณตำรวจ ไม้นี่แรงมาก คิดว่ามืดๆจะไม่เห็นนะ ข้ารู้ข้าเห็น เห็นทั้งหมดเลย เฮ้ยหน่วยสวัสดนี่ว่า สวัสดอาร์เมอร์เฮ้ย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  คุณตำรวจอย่าเล่นอย่างนี้ โอ้ฮัลโหล เพื่อนร่วมทีม หมวกลายเท่ดีนะส่งมา เฮ้ยกระเป๋าด้วยว่ะ <laughs> สวัสดเฮลเมต มาจากไหนเยอะแยะวะ สวัสดมีเลียบอกเลย เอ้ยอย่า กำลังทำตัวเท่เนี่ยอย่า <laughs> มีคนเข้าข้างหลังแน่เลยได้ยินเสียง ไอ้ ใจเย็นโนหู อีป้า เละ อ้าว สวัสดีเพื่อน อย่านะอย่าโดนกัดอย่าโดนกัดอย่าโดนกัดนะจ๊ะ สวัสดยังโหด โอเคเราอัปเกรดแล้วว่ะ จากชาวบ้านคาวบอยธรรมดานะครับ งั้นเดี๋ยวเป็นว่าผมน่าจะจบวันที่2ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับสวัสดเราได้ มันจะตามผม ในครั้งหน้าแล้วกันนะครับจะเคลียร์ซอมบี้แถวนี้ให้หมดเลยนะแล้วก็ เตรียมตัวไปค่ายทหารกันได้เลยมั้ง ไม่รู้สิผม ต้องหาน้ำมันเพิ่มกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับเคลียร์บ้านนี้กัน